ต่อไปครับเพลงที่4ของวันนี้ครับ22เดือน2ปี22เลขคู่ล้วนๆก็มีเลข2ก็เอาเพลงที่มีคนร้อง2คนมาร้องก็เพลงนี้ก็ หลบหน่อยพระเอกมาของ JR Voy ครับ จากอัลบั้ม The Next อันนี้ Voy อันนี้ JR ใครเมื่อทำอะไรบอกฉันใครทำอะไรเธอยังไงคอยกวนใจบอกฉันไม่เคยกวนใจจะอ่านเลยเมื่อไรที่ในดึกๆบอกฉันเดี๋ยวฉันคอยรับส่งเดินอยู่คนเดียวซ่อนเปลี่ยวๆอย่าเลยมันอันตรายเธอไม่ต้องกลัวเธอไม่ต้องกลัวเธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเธอไม่ต้องกลัวเธอไม่ต้องกลัวเธอไม่ต้องกลัวฉันรับรองเธอไม่ต้องกลัวเธอไม่ต้องกลัวเธอไม่ต้องกลัวดูแลสุดๆแค่มีแจ้วอยเธอก็สบายอยู่แล้วจะเป็นซุปเปอร์แมนจะทำทุกๆอย่างให้เธอ ไม่ว่าเรื่องอะไร ไม่ว่าเมื่อไรที่ไหนก็ได้เลย ตอนกลางวันแสกๆต้องคอยระวังเอาไว้ก่อนเธอยิ่งดูลมอ่อนๆอาจทำให้ไม่สบายนะ ถ้าเธอผมให้เธอตัวเธอจะได้อุ่นฉันจะคอย take care แม้แต่ในฝันก็ยังตามเขาไป เธอไม่ต้องกลัวเธอไม่ต้องกลัวเธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเธอไม่ต้องกลัวเธอไม่ต้องกลัวเธอไม่ต้องกลัวฉันรับรองเธอไม่ต้องกลัวเธอไม่ต้องกลัวเธอไม่ต้องกลัวดูแลสุดๆแค่มีเจ้าวอยเธอก็สบายอยู่แล้วจะเป็นซุปเปอร์แมนจะทำทุกๆอย่างให้เธอ ไม่ว่าเรื่องอะไร ไม่ว่าเมื่อไรที่ไหนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวถ้าเธอมีฉันไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวถ้าเธอมีฉันไม่ต้องกลัว เธอไม่ต้องกลัว เธอไม่ต้องกลัว เธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วง เธอไม่ต้องกลัว เธอไม่ต้องกลัว เธอไม่ต้องกลัวฉันรับรอง เธอไม่ต้องกลัว เธอไม่ต้องกลัว เธอไม่ต้องกลัวดูแลสุดๆแค่มีเจ้า Voy เธอคุณสบายอยู่แล้ว จะเป็นซุปเปอร์แมน จะทำทุกๆอย่างให้เธอ ไม่ว่าเรื่องอะไร ไม่ว่าเมื่อไรที่ไหนก็ได้เลย ซุปเปอร์แมนจะทำทุกๆอย่างให้เธอ จะเป็นซุปเปอร์แมน จะทำทุกๆอย่างให้เธอ หลบหน่อยพระเอกมา ไม่ว่าเรื่องอะไร ไม่ว่าเมื่อไรที่ไหนก็ได้เลย